ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนคือเก่านะครับบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับในในประเทศต่างประเทศนะครับที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับเป็นวันที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกันก็ขึ้นค่ำเอ่อขึ้นสองค่ำนะครับเดือนแปดครับเอาเดือนแปดกันแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวก็เข้าพรรษาแล้วครับเอาสิบห้าค่ำเข้าพรรษาเนาะเอามื้อนี้เราก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานก็เข้าตั้งแต่สามศูนย์ศูนย์สามนะครับนะส่วนตัววิ่งตัวรูดสามเมื่อวานก็เข้าอยู่สี่ห้าครั้งนะครับเนาะตัววิ่งตัวรูดเนาะผู้ใดติดตามแนวทางของแอดก็คงสิโชคสิหมานกันไปนะครับเนาะก่อนที่มึงแนวทางมื้อนี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนั้นนะครับเด้อเอาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานะครับเนาะเป็นนำแนวทางดีๆมาฝากพี่ตามน้องเฮาครับผมเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับแนวทางมื้อนี้สายวิ่งสายรูดให้กันไปทางหานะครับเด้อมื้อนี้ให้ไปทางหาครับโชคหมานไปทางหาครับผมส่วนสองตัวครับจับคู่มาให้ก็ได้แก่เก้าห้าครับเก้าห้าหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ดแปดสองครับแปดสองศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าหกครับห้าหกแล้วก็ห้าศูนย์เนาะอีกตัวหนึ่งก็ห้าศูนย์เนาะอ่าส่วนสามตัวครับสามตัวให้ไปทางศูนย์เก้าห้าครับศูนย์เก้าห้าครับเก้าแปดสองครับเก้าแปดสองครับเอาตัวเด่นตัวเด็ดก็ให้กันไปทางเก้าห้าได้ครับเด้อเก้าห้าครับวันนี้ครับแล้วก็แปดสองครับแปดสองครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือห้าหกครับห้าหกครับผมเอานี่คือตัวเด่นสองตัวนะครับส่วนตัวเด่นสามตัวก็ให้ไปทางเก้าแปดสองนะครับเก้าแปดสองนะครับเนาะเอาเก้าแปดสองเพื่ออยากลองตัดเก้าอ่าเก้าแปดลองมือกับลองพิจารณามือครับเนาะเอาลงท้ายมือนี้ก็ให้โชคให้มันได้ก็ครับในเฮงไปปังครับเด่นทั้งบนทั้งล่างครับได้สุดน้อยนะครับผมสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ